อุ้ย
เอออันเนี้ยตึง
ตึงเฉยๆยังไม่ปวดใช่ไหม
เออ
<laughs> มีการ
รู้สึกเลยรู้สึกเลย
<laughs> รู้สึกตึงเลยใช่ไหม
เออตึงเหมือนจะปวดอะเวลาแหย่ลงไปอะเออนั่นแหละ
อือหือ อือหือ อย่างยาว
อืม โอ้ยทำไมเล็บขึ้นไววะงวดเนี้ย
แล้วตัดให้เยอะด้วยนะ
เออ
อือดู
คอลลาจเจนก็ไม่ได้กินทำไมเล็บมันขึ้นไววะ
ดูสิ ลงลึกเลยอ่ะ
เออ
ดูอย่างยาวเลย
อืม
อย่างยาวเลยแป๊บนึงจ้า
ย่างมาเบิ่งเองก็ได้
อือหือโอ้โหดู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 หนังอยู่ข้างในนู่นน่ะ
เออ
โอ้ยออกมาเป็นยวง โอ้ยทั้งหนังทั้งเล็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
ปวดไหมปวด โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยอะ
มันถึงได้แน่นเนาะ
อืม
สีม่วงนี่อิหยัง
มันถึงได้แน่น โอ้ยดู
ดู
หนังฮัด
<laughs>
ดูดู ซิดซาด
โอ้ย
<laughs> ซิดซาด
บ่ได้ยินเราเนาะ
เอ้ย
เดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยว
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว <laughs>
โอเค
หนูกำลังอัดคลิป
อ๋อโอเคขอโทษ
โอเคค่ะ
ขอโทษ
โอ้ยดู
อ่า
แน่นมากนี่จัง
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> น้ำลายยืด <laughs> น้ำลายยืด โอ้แต่ละข้าง ตัดแต่ละรอบ <laughs> ตัดแต่ละรอบไม่ใช่ว่าไอ้นี่เนาะ โอ้ยดู ตรงนี้ปวดไหมป้า
ปวดดินั่นแหละเวลาแย่แล้วปวดเลย
เนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
เล็บ เล็บนิดนึงเด้อ เล็บค่ะเล็บ <laughs> เล็บค่ะเล็บ <laughs> ดูดิดูดิ โอ้ย
ปวดนะน่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห
ซิดซาดนิดนึงเด้อ ตัดยังไม่ถึง
โอ้ย
ตัดยังไม่ถึง โอ้โห ดูเล็บนะ โอ้ย เล็บมันม้วนลงไปไงมันที่มันปวด
อืม
เหลือหนังอีกเนี่ย
เออใช่
หนัง
อะไร
มันต้องเปิดผิวนิดนึงเด้อ เนี่ยดูหนัง ดูสิความที่หนังมันนอนอ่ะต้องเปิดผิวดูดิ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละ นี่แหละที่มันปวด
เอ้ยเฮ้ย
อยู่ลึกด้วยนะเนี่ยนิดนึงเด้อ
อืม อืม
ที่มันปวดมันปวดหนังนอน
อืม
มันไม่ยอมขึ้นมาพร้อมเล็บมันนอนอยู่เนี่ยดูดูดู
อืม
โอ้โห โอ้ย โอ้โห ขาดอีก
อืม
ยังไม่หมดอีกเจ็บเล็บฉันนิดนึงเด้อ ดูความม่วนของเขา
อืมอืม
นี่แหละมันต้องปวด
เออนี่แหละนี่แหละ
หนังนอนนิดนึงเด้อ
โอ้โห
แบบ ลึกมาก กดแรงก็ไม่ได้มันอยู่ลึก เจ็บเล็บ ดูดิดูดิ เกี่ยวก็ไม่ถึง เกี่ยวก็ไม่ถึง ความแบบ ดูดู ดูเหนียวมากอ่ะ
ออกแม่ขาดขาดซะมั้ง
<laughs> ดู ดู ไม่ขาด เหนียวมากดู โอ้โห <laughs> สุดยอด โล่งเลยค่ะเนี่ย
หมดไหมล่ะ
โล่งเลยค่ะเนี่ย ไหนดูดิ
หมดไหมเหมือนกึดกึดอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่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  มันจะกองอยู่อะไรนักหนานี่ เดี๋ยวเด้อนิดนึงเปิดผิวอีกนิดนึง
เออ
ดู
เออ นั่นน่ะ
ป๊าด นิดนึงเด้อ
โอ้โห
ดู
โอ้
ความที่แบบ เจ็บเล็บฉันจิกด้วยแหละเพราะว่ามันอยู่ลึกไม่จิกมันก็ไม่ขึ้นมา
เออ
นิดนึงเด้อนิดนึงนิดนึง
โอ้
ดูความม่วนของเขา ดูดิ
ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
โอ้โห มันแข็งอยู่ข้างในไหม ยังไม่หมดนิดนึงเด้อ ดูดิ
อืม
อื้อหือ
โอ้โหถ้ายวงนี่ออกเนาะจะโล่งมากเลย
ดูดิมันแบบโอ้โหอะไรของเขานี่มันอยู่แบบ ม่วนอยู่อย่างนั้นเนาะเต็มไปหมดเลย มันถึงได้แข็งปูดเลย เบาแล้ว